ที่อยู่อาศัย ระวังเปิดแก๊สไว้แล้วอ่านไปทำอะไรนู่นนี่นั่นหรือแป๊บเดียวหม้อไหม้ ระวังไฟระวังแก๊ส ระวังหลังคาฝ้าเพดาน นะ เออข่าวตกอกตกใจเกี่ยวเรื่องของคนในบ้านหรือบริวาร วันนี้แฟนเพิ่งซ่อมหลังคาโอเค อืม มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนที่โสดคนเข้ามาวักมักหวังแค่เคมเราไม่จริงใจ หรือหวังประโยชน์อะไรบางอย่าง เออ บางครั้งเนี่ยเขาเข้ามาง่ายเพราะตัวเราเองกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินหรือเปล่าเรากำลังหาคนช่วย เขาก็จะขายฝันว่าช่วยได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ อาจารย์บอกเลยนะแม่นมากหลังคารั่วจริง นะคะ อยากขายบ้านมีโอกาสได้ขายนะเออหม้อเพิ่งไหม้ไปเมื่อเช้าหรอ อยากซื้อโทรศัพท์ใหม่ขอได้ซื้อขอได้เปลี่ยน คุยกับต่างชาติ อืมสัปดาห์นี้มันมีเกณฑ์เรื่องการถูกหลอกถูกโกงอยู่แล้ว อย่าไปคุยกับใครง่ายนะ มาดูคนที่มีคู่จะเบื่อเบื่อกัน แฟนก็ไม่ค่อยสนใจเรา เออแต่ถามว่าเลิกไหมตอบว่ายังไม่เลิก แม่นมากค่ะ เอาเหรอไม่กระติบข้าวหมดเลยเหรอ